รักแรกพบมีจริงหรือเปล่า ไป survey เรื่องหัวใจกันที่ตลาดนัดเจเจกรีนกันเลยครับ
น่าจะมีจริงนะครับก็คงตื่นเต้นครับแบบว่าเหมือนร่างกายสูบฉีดเลือดดีขึ้นมาครับใช่ก็เข้าไปคุยเลยครับจะได้ไม่เสียโอกาสครับต้องบุกครับ
รักแรกพบคือมองจากหน้าตาใช่ไหมคะแบบว่าต้องมองตลอดเหมือนแบบเขาเดินผ่านก็รู้สึกว่าอยู่ๆคนนี้ก็เด่นออกมาจากคนอื่นค่ะ
มีจริงครับเจอแล้วมันรู้สึกว่าใช่มันโดน
คิดว่ามีจริงค่ะเวลาเจอกันแล้วเนี่ยถ้ามันรู้สึกคลิกกันก็น่าจะแบบว่าโอเคคุยกันต่อไปได้ค่ะ
มีจริงครับเกิดขึ้นกับตัวผมครับก็แอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งตั้งแต่เราได้เห็นรูปภาพครับคือเขาน่ารักก็แค่ชอบแล้วก็อีกประมาณ3 ปีมาเจอกันครับ
น่าจะมีจริงค่ะมันก็ต้องแบบมีเรื่องบังเอิญนะคะแบบเดินผ่านกันอะไรเงี้ย
น่าจะมีจริงอะค่ะสักครั้งในชีวิตก็น่าจะเจอคนที่ใช่อะค่ะ
คิดว่าไม่มีจริงครับคนเราน่าจะศึกษากันดูก่อน
มีอยู่จริงครับผมเจอช้าเจอเร็วมากกว่าครับ
นอกจากเธอและฉัน ก็ยังมีเขา